สี่ สาม สอง หนึ่ง
เริ่มค่ะ
จากปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้านการฟื้นฟู การส่งเสริมศิลปาชีพ ด้านการดูแลความมั่นคง และความเป็นอยู่ของราษฎร
ขนลุก สวยมาก ใครไม่ชัวร์ ชมพูชัวร์ นี่กอดกันไว้เลยลูก กอดกัน
นิ่งไว้
โอ้ย
หมู่เฮา ผู้นำเชียร์และกองเชียร์คณะสีชมพู โรงเรียนบ้านไผ่ ขอนำพาทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวย้อนอดีต จากอำเภอชนบท สู่บ้านเกิ้ง จากหมู่บ้าน สู่อำเภอบ้านไผ่ จากเมืองการค้า สู่ชุมทางแห่งอีสาน
เดินทางมาไกล หัวใจไร้แรงเมื่อยล้า หอบเอากายา เสาะหาหนทางไปต่อ สุดแสนเหนื่อยล้า ตั้งตาความหวังที่รอ ทุ่งนากว้างไกล เหนื่อยกายหัวใจเริ่มท้อ ข้าวอาหารนั้นไม่เพียงพอ โอ้ละนอแสนทรมาน
เดี๋ยว พวก พวก ไป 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 ว้าว ว้าว ว้าว
เอาวางไว้ เราจะเอาออกจากเฟรมทำไม
ไป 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 เย้ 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 ไป ไป ว้าว ไป
ขนลุกมากแม่
เดี๋ยว เฮ้ย มา ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าว ชัวร์มากชัวร์มาก ใครไม่ชัวร์ชมพูชัวร์ เก๋มากชุดเก๋เวอร์ ว้าย ราชนิกูลเวอร์ ว้ายจุฬาเวอร์
ว้ายเต้นดีมาก
ลัด ลัดว้าย ว้าย ก๊อปปี้เวอร์ ลัด เดี๋ยว หก ว้ายชัวร์ชัวร์ ลัดลัด ลัด เนี่ย ถูกต้อง ไปไป ว้าย ลัด อุ้ยสวยมาก
มีแบบนี้อีกไหมอ่ะ
ยัง
เลิก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก โอ้ยอุ้ยหวาน ว้ายหวานหวาน
What?
ไป เดี๋ยวคนลุก ใครแยกเนี่ยไว้พรกันเวอร์ พรกันเวอร์ ชัวร์มาชัวร์มา ยี่ ลัด หัว ตัว ไปไปไป เดี๋ยว ว้าย ว้าย เป็นอะไรขนาดนี้ โอ้ยน้ำหมดน้ำหมด
ช่วยหน่อยสิโอ๊ย ตบมือสุดฤทธิ์เลย
ทำได้ไงอ่ะ ว้าย อ้าวโอ๊ยทำไมทำเป็นอ่ะ
วินเทจมากลูก
ว้ายว้าย ว้ายมีรถไฟด้วย ว้าย รถไฟน่ารักมาก ปูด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  เสียงไหนเนาะ ว้ายอะไรนะอะไรนะ
กุนเชียงเวอร์
อะไรนะว้าย ว้ายโอนหอบก็มา ว้าย ว้าว
เออเลิศ
ว้าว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 
พี่ดอกบัวหิมะ ใช่กุนเชียง
อยากกินกุนเชียง
ขนมบ้านพัทธาอร่อยมาก
เมืองเก่ากลิ่นอายโมเดิร์นยุค 70 ชุมทางสำคัญของอีสานในอดีต ที่วันนี้ยังคงเสน่ห์น่าหลงใหลคลาสสิก อบอุ่นมีเรื่องเล่า และความสะดวกครบครัน มาเที่ยวบ้านไผ่แล้วจะรู้ว่าบ้านไผ่ไม่ได้มีดีแค่เป็นเมืองผ่าน จากปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ศิลปาชีพ ทรงเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์ผ้าไทย และมีพระราชดำริให้เกิดโครงการส่งเสริมอาชีพที่หลากหลาย
ฉันยังจำได้ดี สุรเสียงที่แสนอ่อนหวาน รอยยิ้มที่เปี่ยมเมตตา เป็นแสงฟ้าที่ยังอุ่นใจ ทุกทีที่ท่านไปด้วยใจที่ยิ่งใหญ่ เปลี่ยนผ้าไหมพื้นป่าให้ช่วยชีวิต วันนี้สวยงามไหลไปไม่มีวันหวนคืนกลับมา แต่แผ่นดินและพื้นป่าท่านสร้างไว้ยังคงอยู่ อยากให้พ่อกับแม่ทั้งสองคนอยู่บนฟ้าได้รับรู้ พวกเราคนไทย จะจดจำเอาไว้ชั่วนิรันดร์
ใครไม่ชัวร์ชมพูชัวร์
และขอเสียงปรบมือให้กับผู้นำเชียร์และสแตนเชียร์ของคณะสีชมพูหน่อยครับ
โอ้โห ของดีบ้านไผ่มาหมดทุกอย่าง